Fortuner Champ TRD บล็อกสุดท้าย 3,000 5 สปีด 171 แรงม้า สีขาวมุก สวยๆ สอศักดาจะมา confirm ให้ฟัง จัดไป สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้เอา Fortuner Champ นะฮะ TRD Sportivo ที่ถือว่า ได้รับนะครับแล้วกลับมาได้รับดีกว่านะครับกลับมาได้รับความนิยม อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้คน เห็นว่าหาทีแชมป์ TRD กันเยอะนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนกับรถที่มันตกรุ่นไปแล้วนะครับแต่ว่าคนต้องการซื้อเอา body ซื้อเอาความสวยนะครับความคลาสสิกความชอบส่วนบุคคลเนี่ยก็เลยทำให้กลับมามีราคานะครับมีความนิยมในอีกครั้งหนึ่งวันนี้ได้ TRD ปี 57 นะครับ TRD ปี 57 TRD ปี 57 13.14 นะครับถ้าเอาตามคศถ้าปีฝรั่งนะก็คือปี 2013 จดทะเบียนปี 2014 นะครับมาจดเป็นปีไทยก็ 2557 ก็เป็นบล็อกสุดท้ายแล้วที่ เขาเรียกว่าอะไรที่ Vigo Champ Fortuner Champ นะครับที่ เลิกใช้เครื่อง KD พูดง่ายๆเลิกใช้เครื่อง KD นะฉะนั้นแล้วเป็นบล็อกสุดท้ายท้ายสุด 1 KD FTV หรือว่าเครื่อง 3,000 นะครับ 3,000 DVD 3,000 common rail เป็นบล็อก 171 แรงม้านะครับเป็น BN Turbo 171 แรงม้าและก็เป็นเกียร์ 5 สปีด วันนี้ผมเอามาขายก็ถ้าเป็นเอาไงถ้าเป็นชาคิดผมจะขายอยู่ประมาณ 850,000นะครับเอาเป็นว่าคันนี้ขายอยู่ 799 แล้วกันนะครับ 799,000 บาทนะครับ 799,000 บาทคันนี้เป็นอะไรเป็นรถบ้านนะเป็นรถบุคคลธรรมดาแล้วรถมือเดียวที่หนองกรุงกาฬสินธุ์ใช้แล้วซื้อสดไม่มีแวตนะครับ ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้แจ้งไว้เลยจุดขายคันนี้เพิ่งมาถึงยังไม่ได้เก็บงานเพราะผมจะถ่ายควบคู่กัน2ช่องไงนะครับผมจะถ่ายช่องวัดดวงด้วยนะครับช่องรถมือสองไม่ต้องวัดดวงด้วยก็เลยเอามารีวิวขายก่อนนะครับมารีวิวขายก่อนเดี๋ยวที่เหลือส่งเก็บงานให้นะครับไม่เป็นงานขัดทรงขัดสีล้างโครงเครื่องแต่ ถามว่า Fortuner ซื้อที่ไหนก็ได้แต่ทำไมต้องซื้อกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทำไมต้องโทรหาซอศักดาเพราะว่า Fortuner ทุกคันที่เราคัดมาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเน้น เน้นแบบเดิมซื้อแล้วสบายใจนะครับอยู่ที่ไหนในเมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศซื้อให้คนที่บ้านไม่ต้องมาดูรถก็สามารถจัดส่งให้ได้นะครับหลายคนทุกท่านก็เป็น ลูกค้าของเราส่วนใหญ่มาจากทางไกลนะครับอย่างที่เห็นเลย นะครับซอกนอกในนี่ต้อง confirm ให้กับลูกค้านะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยโดยเฉพาะน็อตคู่ของฝากระโปรงเนี่ยคือ คัดรถที่แบบไม่ขยับมานะครับไม่ขยับมาก็คือการันตีว่ารถไม่ได้เคลมสีมานะครับไม่ได้เคลมสีมาส่วนอื่นๆที่เป็นรอยอะไรพวกนี้นะครับรอยสะโคหินอะไรพวกนี้ เก็บได้นะเก็บได้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่รถมือสองจะต้องมีตำหนิอยู่แล้วนะครับ นี่ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็น 1 KD FTV 2,982 cc 171 แรงม้านะครับ December ก็คือสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับปลายปี 2013 มาจดทะเบียนเอา 3 เมษายน 2557 นะตัวนี้ เป็น Auto Four นะเป็น TRD Auto Four อยู่แล้วแหละนะครับเป็น Auto Four นะครับขับเคลื่อน4ล้อ full time นะครับ four wheel full time ก็แน่นอนตัวท็อปพวกนี้ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับตัวฉีดล้างไฟหน้านะฮะแล้วก็จะเป็นกันชนหน้าสีตัดแบบ two-tone นะครับตัดกับ สีดำซึ่งโลโก้ TRD เนี่ยนะครับจะตามไปทุกจุดที่เขาอยากจะตามนะครับถือว่าการตลาดเขาดีมากนะครับถ้าส่วนไหนที่เป็นชุดแต่ง TRD เนี่ยโลโก้ TRD จะตามแฝงไม่อันใหญ่ก็อันเล็กอ่ะอันนี้คือ TRD Sportivo จริงๆก็รู้แหละว่าเป็น TRD แต่ว่าคือเขาโฆษณาดีนะถ้าพูดถึงว่าชุดแต่งของเขาแล้วใครอยากจะได้สวยๆนะครับ Fortuner Champ TRD สวยๆสีขาวมุกคันนี้ confirm มาได้เรียบร้อยกับราคา 799,000 บาทนะครับ ตัวนี้เจ้าของเดิมอาจจะแบบไม่ชอบล้อ TRD ผมไม่แน่ใจนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแม็กยางมาก็สวยอยู่นะครับแม็กยางมาก็สวยอยู่ นะเป็นแม็กตรงสเปคแหละแม็ก20 นิ้วนะครับแม็ก20 นิ้วสภาพยางก็พอใช้ได้นะยางปี 18 นี่ก็ใช้ได้ เพราะแล้วแต่บางคนชอบไงบางคนก็ชอบแบบ ล้อ แต่งบางคนก็ชอบล้อเดิมติดรถอะไรประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ได้ล้อแต่งมา แม็กยางยังดีใช้ได้ยาวๆนะครับ ภายในของเจ้า TRD ก็จะเป็นโทนเบาะดำด้ายแดงนะครับเบาะดำเดินได้สีแดงแล้วก็ตกแต่งด้วยคาร์บอน Kevlar อยู่แล้วนะครับ ลักษณะการหุ้มพวงมาลัยเนี่ย ผมพยายามมองหลายครั้งแล้วเหมือนกับงานเขาเรียกงาน handmade ใช่ไหมงานเหมือนกับลักษณะงานตัดเย็บมือนะเพราะว่าดูความละเอียดเนี่ยไม่น่าจะเป็นเครื่องจักรนะที่ผมคิดว่านะ ถ้าเท่าที่เห็นมาหลายๆรุ่นหลายคันไม่จะเป็นพวกหัวเกียร์พวกอะไรพวกเนี้ย นะ น่าจะเป็นการแบบตัดเย็บมือสวยคลาสสิกนะครับแล้วก็พวกหัวเกียร์นี่ก็เกียร์นะครับนี่ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ ตัวนี้เป็น5เกียร์แล้วนะครับเน้นย้ำว่าเป็น5เกียร์แล้วนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ5 speed แล้วนะวิธีการดูก็คือ ถ้าเป็น L2 3 แล้วก็ D4 เนี่ย D4 ก็คือ5เกียร์นะครับถ้าเป็น D3 จะเป็น4เกียร์เหมือนกับ Fortuner Champ ที่ผมรีวิวไปรอบก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูนิดนึง ภายในก็จะต้องมีการเก็บเบาะนิดนึงนะครับปีกเบาะนิดนึง จริงๆแล้วไอ้เบาะทรุดเบาะย่นเนี่ยนะครับถ้าใครซื้อ Fortuner ไปแล้วไม่ทรุดไม่ย่นเนี่ยคุณได้ Fortuner เทียมนะครับพอๆกับกันชนหน้าอาที่ผมเคยเล่าให้ฟังแหละ นะครับปี 57 นะครับวิ่งไป 189,673 กิโลเมตรนะครับ และข้อสำคัญก็คือไมล์107,108,000เนี่ยก็คือรถคันนี้ คือเข้าศูนย์ตามระยะแสนกิโลเรียบร้อยแล้วก็เข้าศูนย์ต่อมาจนถึงทุกวันนี้นะครับจนถึงกิโลปัจจุบันนี้นะครับมีประวัติการเข้าเช็คศูนย์นะครับประวัติประกันประวัติการเช็คศูนย์นี่ผมเช็คมาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นคนที่ซื้อไป สบายใจได้รถเดิมรถเช็คศูนย์ประวัติดีนะประวัติดี มีจอมี navigator นะครับก็ดีหน่อยก็ช่วงนี้เป็นเขาเรียกเป็นเมนูภาษาไทยแล้วนะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะ พวกฟังก์ชันต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเมนูภาษาไทย เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงเดี๋ยวว่าเอ้ยสอนทำไมบลูทูธเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่บลูทูธเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว <laughs> เนี่ยนะครับ เพราะวันนี้แชมป์รุ่นแรกๆออกมาก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับบางทีก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะลำพังอ่านภาษาไทยนี่ก็ใช้ยากอยู่แล้วนะเพราะว่าจริงๆผมถามว่าเนติดรถจริงๆแล้วเนี่ย ผมใช้ไม่ค่อยคล่องนะครับถ้าใครใช้คล่องก็แนะนำด้วยผมส่วนใหญ่ผมใช้โทรศัพท์เอาแต่เขามีมาเป็น option ที่ต้องพูดถึงไงนะครับฟังก์ชันที่ต้องพูดถึง 189,673 กิโลเมตร 799,000 บาทนะครับสำหรับ TRD Auto 4 สีขาวมุกสวยๆนะครับ นี่ขนาดยังไม่เก็บนะถ้าเก็บฟอกภายในมานี่รับรองว่าเงาวับจับใจแน่นอนนะครับมี จอทัชแล้วก็มี built-in ให้นะครับ built-in ให้สำหรับครอบครัวที่เดินทางนะครับดูหนังฟังเพลงน้องๆหนูๆนะครับครอบครัวใหญ่ไปกันหลายคนก็เดินทางสะดวกสบายนะครับดูหนังฟังเพลง ระบบเขาเรียกว่าฟังก์ชันต่างๆที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออะไรต่างๆเนี่ยต้องมีนะทุกวันนี้นะครับต้องมีติดรถ จำเป็นต้องใช้ 799,000 บาท ดูด้านหลังกันหน่อย นะ confirm ด้านหน้าด้านหลังด้วยนะครับก็ตัวนี้เป็นตัว full อยู่แล้วนะครับระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบขับ4 full time นะครับระบบ VSC ระบบ Cruise Control เนี่ยคือเอาง่ายคือตัวแพงสุดสมัยนั้นนะครับก็ล้านสี่ล้านห้า ถือว่าทุกวันนี้ก็เหลือถอยลงมาประมาณครึ่งนึงนะครับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของ TRD สวยๆถามว่า Fortuner Champ มันมีเยอะไปหมดนะครับแต่ถ้าจะหา TRD สวยๆสักคันหนึ่งก็ นานๆนะครับนานๆสังเกตว่า Fortuner Champ ผมขายเป็นประจำอยู่แล้วแต่ถ้าตัว TRD เนี่ยคือจะมีเล็ดลอดมาเพราะมันแพงเอาง่ายๆตรงๆนะครับ <laughs> ราคาซื้อหาเนี่ยซื้อมาขายเนี่ยยังว่ายากนะทุกวันนี้นะครับหน้าหลังสวยเดิม หน้าหลังสวยเดิมราคานี้ใครต้องการแบบ ไม่อยากเป็นหนี้นะตัดสดก็จับไปนะจัดไปแล้วก็ในเรื่องของยอดจัดเนี่ยผมไม่ได้พูดเวอร์นะ ไม่ได้พูดโอเวอร์นะผมขาย799ยอดจัดตัวนี้นะครับไม่ได้บัฟกับใครนะ ก็ลดตลาดนะยอดจัดประมาณ 900,000 โคตรอลังการเลย <laughs> ถามว่าสอฟรีดาวน์ได้ไหมไม่ต้องถามเลย จัดได้เต็มเต็มเพียบๆถ้าคุณเครดิตไม่มีปัญหาอะไรนะ คืออาจจะมีล่าช้าบ้างก็ยังพอได้นะ เพราะว่าราคากลางมันค่อนข้างที่จะ เอื้อค่อนข้างที่จะเอื้อนะครับ อาจจะมีล่าช้าบ้าง แต่ถ้าติดเครดิตก็ไม่ต้องพูดถึงก็จะไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ต่อให้ราคากลางมา 900,000 ติดเครดิตมันก็จะไม่ได้อยู่แล้วนะ signature ของเขานะครับนะเบาะ3แถว 7 ที่นั่งแอร์3ตอน ตัวนี้คือ เอกลักษณ์เฉพาะตัวตั้งแต่ปี 48 จนถึงปัจจุบันเนี่ยปี 2021 แล้วนะครับ ปี 64 ก็ยังเป็น pattern นี้อยู่ เพียงแต่ว่ารุ่นใหม่ๆเองก็จะเก็บง่ายขึ้นเบาขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ตัวล็อกตัวอะไร safety ก็คือง่ายๆคือมันไม่สั่นคลอนนะครับ แต่ที่อาจเก่าๆไปอาจจะมีการสั่นคลอนนิดหน่อย ก็จะมีการล็อกเปลี่ยนตัวล็อกใหม่นิดนึงนะครับ แต่ตัวใหม่จะล็อกอยู่ตรงนี้ ล็อกตรงนี้แล้วก็เบาน้ำหนักเบา โอกาสที่จะสั่นคลอนก็ ไม่ค่อยมี ตัวนี้ชุดแต่งก็สเกิร์ตรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันของ TRD อยู่แล้วนะครับ แต่งมาจากโรงงานเอาง่ายๆคือ เรียบร้อยมาจากโรงงานหมดแล้วนะครับก็จะเป็นสเกิร์ตสปอยเลอร์อะไรพวกนี้คือ ครบเซตนะครบเซตมาจากโรงงานครบหมดนะครับ แต่ไม่เดิมก็จะมีล้อที่เจ้าของเดิมครับอาจจะเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนึง ก็ถือว่ามันตัดกับสีขาวมุกพอดีนะครับ สีแบบ ไม่ใช่ดำด้านนะ เป็นแบบเทาดำนะครับ เป็นแบบเทาดำเทาควันบุหรี่เทาเข้ม ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งลงตัวอีกแบบหนึ่งส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะไปเก็บงานให้เนี่ยที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ถ้าคุณซื้อไปแล้วไม่อ้าเนี่ยคุณได้ Fortuner ของเทียมแน่นอน เบาะไม่ทรุดกันชนหน้าไม่อ้านี่เทียมแน่นอน เพราะ Fortuner ทุกคัน 100%นะครับ เป็นทุกคัน เป็นมากเป็นน้อยแล้วแต่คันไป อันนี้คือตำหนิที่ เขาเรียกเป็นจากอัดลายผลิตนะ ไม่ได้เกิดจากการใช้งานหรือการชนอะไรทั้งนั้นนะ เน้นย้ำอีกนิดนึงสำหรับ Fortuner Champ Toyota Fortuner Champ 3.0 TRD ปี 57 นะ Auto 4 สวยๆ สีขาวมุกคันนี้ 799,000 บาท ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของตอนนี้ผมมีในสต็อกแค่คันเดียวนะครับสำหรับตัวชาคิดคนโทรมาถามเยอะเดี๋ยวหาให้ใช้เวลานิดนึงนะครับอาจจะเดือน 2 เดือนตามหาอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่หานะครับรอนิดนึงสำหรับตัวชาคิดปี 15 นะครับ เอาคันนี้ไปก่อนปี 13.14 799,000 บาท โทรหาสศักดาเบอร์เดียวเบอร์เดิม 0997591779 นะครับ เบอร์โทรแล้วก็ ID Line เป็นเบอร์เดียวกัน หาเบอร์ไม่เจอด้านล่างคลิป หรือว่าบนหน้าปกของช่อง YouTube นะครับ ฝากไป Subscribe ต่อกันด้วย แล้วก็เจอรายละเอียดอีกชัดๆ อีกครั้งหนึ่งในช่องรถมือ 2 ไม่ต้องวัดดวงนะครับ จะถ่ายให้ดูช้าๆชัดๆอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ